สวัสดีค่ะ มาพบกับ channel ปาวิสามาทำกันอีก วันนี้เราจะมารีวิวสกูชี่กล้วย และสลาม ร้าน พี่ยักษ์ค่ะ อันนี้เป็น อะไรนะ โลโก้นะคะสลามเบล นี่จะเป็น YouTube Facebook แล้วก็ Instagram Instagram นะคะ ฝากไป follow นะคะ YouTube ฝากไปกดติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้พี่เขาด้วย แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ อ่ะ YouTube นะคะ ยายายา Facebook ยายายา Instagram slime underscore bell ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูสกุชี่กล้วยกันก่อนนะคะ สกุชี่กล้วยอย่างนี้นะคะ เป็นสกุชี่นะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาแกะ เป็นอย่างนี้นะคะ ไม่สโลเท่าไหร่นะ นุ่มๆ กลิ่นก็เป็นสกุชี่เลยค่ะ เป็นของไม่แท้นะคะ เป็นพวงกุญแจอย่างนี้นะ น่ารักมาก ขนาดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูขนาดนะ โอ้ย ขนาดนะคะ เท่านี้ค่ะ รีวิวกล้วยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูดูรีวิวสลาม ร้านพี่ยะกันต่อค่ะ นี่นะคะ กลิ่นก็เมื่อกี้ดมแล้วนะคะ เป็นกลิ่นองุ่นเลย สูตรโลลิกามี่ค่ะ สองชิ้นนี้นะคะ สองชิ้นนี้ค่ะ อันนี้เป็นอันเดียวกันกับชิ้นนี้นะคะ อันนี้เป็นน้ำยากันสลามเหลวค่ะ ได้มาจากร้าน <laughs> ขอโทษที่กระดาษปลิวค่ะ เป็นอันนี้เป็นรายการนะคะ เราจะรีวิวสองรายการก่อนนะ อีกอันนี้ยังค่ะ จะเป็นบีบป่องกล้วยนะ แต่เป็นสกุชี่ค่ะหกเซนติเมตร แล้วก็สลามยี่ห้อสลามแบลบายายายะ สูตรโลลิกามี่สีม่วงขุ่นนะคะ พร้อมน้ำยากันเหลว ซื้อมาจากร้านเซยาช็อปค่ะ โอเคค่ะ รีวิวสลามกันต่อ โอ้ โอเค อ่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าเหลวหรือเปล่านะ มาลองดูก่อน แกะเลยค่ะ โอ้โห เหลวฝุดๆเลย อ่ะ ให้ดูนะคะ เออ นี่นะคะ มันติดมือ ติดมือมาก เดี๋ยวเราจะใส่น้ำยากันเหลวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่น้ำยากันเหลวจนไอ้นั่นแล้วนะคะ จนไม่ค่อยติดมือแล้วนะ แต่ว่าเห็นที่เห็นติดเนี่ย จะติดอยู่นะ เห็นที่เห็นเศษๆตรงมือนะคะ ก็คือมันติดตั้งแต่ตอน ที่มันแบบว่าตอนสลามเหลวแล้วนะ เอิมสีม่วงนะคะ ก็จะ เสียงจิ้มฟินมากนะคะ กลิ่นองุ่นมากนะ สีม่วงด้วย สีกล้องเพี้ยนขอโทษด้วยนะคะ มันแบบ ขาวไปอ่ะ อ่อนไปอ่ะ ความจริงมันเข้มกว่านั้นนะ อืม มีเสียงนะคะเมื่อกี้ ยืด เดี๋ยวจะแผ่ให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กด ไลค์กันให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย